สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Developer.Studio วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารข่าว LUNC แล้วก็ข่าวของ Chain Terra นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เนื้อหาค่อนข้างที่จะยาวนะครับ วันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆบ้างนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ มากมายนะ ระหว่างข่าว LUNC แล้วก็ข่าวของ Chain Terra นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ตอบไปนะครับในตัวบทสรุปของโปรเจกต์ USTC Repeg Saving and Module นะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูด้วยกันได้นะอาจจะมีข้อมูลตกหล่นไปบ้างนะครับ ในส่วน ตรงนี้นะครับผมก็ได้ตอบบทสรุปเอาไว้ให้แล้วนะครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเรามาดู Fear and Greed Index กันนะครับ ตอนนี้ Fear and Greed นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็เป็น green อยู่นะครับที่ยังเขียวๆนะครับ แต่ในณปัจจุบันนะครับ ตลาดค่อนข้างที่จะแดงมากๆแล้วนะครับ แล้วตัว Bitcoin Halving เนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้า วันแล้วนะครับ วันที่ Halving ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ในวัน Halving เนี่ยอาจจะไม่คงที่นะครับ มีความคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับ ต่อไปนะก็เป็น สิบ อันดับของคริปโตนะครับที่ มีลำดับเรียงอยู่นะครับนั่นก็คืออันดับหนึ่ง Bitcoin นะครับอันดับสอง Ethereum อันดับสาม USDT นะครับอันดับสี่ บี เอ็น บี นะครับอันดับห้า Solana อันดับหก เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับอันดับเจ็ด Cardano อันดับแปด Dogecoin นะครับอันดับเก้า Avalanche อันดับสิบ Shiba Inu นะครับ ต่อไปก็เป็นขวัญใจนะครับของหลายๆคนครับนั่นก็คือ LUNC LUNC นะครับตอนนี้อยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับก็ตกลำดับไปจาก top หนึ่งร้อย แล้วนะครับ ส่วนตัว USTC นะครับก็อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วน LUNA สองจุดศูนย์ นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย สามสิบสอง นะครับ แล้วส่วนเรื่องราคานะครับ LUNC นะครับตอนนี้ในณปัจจุบันเนี่ยราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสาม นะครับ ตกลงไปสูงสุดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ในช่วงเวลาณเมื่อวานนะครับ ราคาที่เขายืนอยู่ได้นะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าแปด นะครับ แล้วก็ตกลงมานะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ ห้าสิบสาม เดี๋ยวยังไงก็ต้องดู บี ที ซี นะครับว่าจะลงต่อหรือไม่นะครับ ถ้าลงต่อเนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีนะว่าราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแนวรับแนวนี้ครับจะยันอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเนื้อหากันเลยนะครับ ข่าวแรกนะครับก็เป็นข่าวของ Chain Terra นะครับหรือ LUNA สองจุดศูนย์ ตรงนี้ผมก็ได้มีอัปเดตข่าวใหม่แล้วนั่นก็คือมีการซื้อขายนะครับบน DEX นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว ที่มีชื่อว่า DMAX นะครับแล้วก็มี Average สูงถึง ยี่สิบ เท่า ตรงนี้มีการสนับสนุนตัวสภาพคล่องหรือ Liquidity ของ Cosmos Perp Pool นะครับ แล้วก็ตัวฝากเงินเนี่ยก็จะใช้ตัว USDC นะครับ ในการซื้อขายเริ่มต้นแล้วก็มีการสะสมตัวคะแนนนะครับเป็น ตัวคริปโตที่มีชื่อว่าคาร์บอนครับซึ่งตรงนี้จะแปลงเป็นเครดิตแล้วก็บวกคะแนน อของตัว DEX เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมเสนอข่าวไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนครับเป็นการเสนอข่าวแล้วก็ยังไงช่วงนี้ราคาผันผวนนะเพื่อนๆก็ต้อง ระวังแล้วก็พิจารณาให้ดีๆกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปข่าวอื่นกันต่อนะครับ ข่าวต่อไปนะครับก็ยังอยู่ในฝั่งของ Chain Terra นะครับหรือ LUNA สองจุดศูนย์ ตรงนี้ก็มีผู้ใช้นะครับที่มีชื่อว่า ซี เค Domain นะครับเขาก็ได้ตามข้อมูลต่างๆนะครับในเรื่องกระเป๋าตังค์ไม่ว่าจะเป็น LUNA สองจุดศูนย์ นะครับหรือว่า Luna Classic เนี่ยนะครับตรงนี้เขาก็ได้รายงานข่าวว่าตัว Coinbase เนี่ยนะครับได้ส่งตัว W Luna เนี่ยไปยังกระเป๋าตังค์สองร้อยยี่สิบห้า ใบนะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงเวลาเนี่ยก็คือวันที่ สิบสาม มีนานะครับ ตรงนี้นะครับก็มีรูป ที่เป็นตัวรายละเอียดอีกนะครับ แล้วก็มีการตั้งคำถามนะครับของผู้คนที่สงสัยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็ได้บอกเพิ่มเติมอีกว่าในตัวกระเป๋าตังค์นะครับ สามร้อยหกสิบห้า ใบเนี่ยถูกสร้างขึ้นภายในเพียงวันเดียวนะครับในตัว กระเป๋าตังค์ของ Coinbase สิบเนี่ยนะครับ แล้วก็มีผู้ใช้คนหนึ่งนะครับเขาก็ได้ถามนะว่า ทั้งหมดเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะครับในการถือตัว W Luna นะครับ ตรงนี้นะครับก็ เป็นข่าวที่ มี นัยยะนะครับที่เขารายงานแบบนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะมีการระเบิดราคาหรือไม่นะครับสำหรับ Luna สองจุดศูนย์ อีกข่าวหนึ่งนะครับของฝั่ง Chain Terra นะครับหรือ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับคุณ Diamond Hand วันก็ได้แชร์ข้อมูลนะครับในเรื่อง อตัวโปรเจกต์นะครับก็คือตัว Backbone Lab นะครับที่ ได้เปิดตัว bAssets นะครับใน Alliance Module นะแล้วก็จะได้รับเหรียญ SOUL นะครับตรงนี้ก็จะมีความสำคัญกันนะครับในเรื่องของ LUNC แล้วก็ตัว Chain Terra นะครับที่ ถ้าฝั่งของ LUNC เนี่ยเข้าไป ทำธุรกรรมหรือว่าทำไป stake นะครับก็จะได้รับตัวเหรียญ SOL ตัวนี้มานะครับก็เป็นความเชื่อมโยง แล้วก็เป็นการกระจายเหรียญออกไปนะครับสำหรับอของฝั่ง LUNC นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นข่าวของ LUNC กันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการโพสต์ของ Junior Lab นะครับที่เขาได้ประกาศว่าตัวข้อเสนอนะครับในการปรับปรุงความปลอดภัยนะครับ หรือตัว Proposal Security Package เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ได้อนุมัติครับแล้วเขาก็ทำการอัปเกรด อย่างรวดเร็วนะครับ ตรงนี้ก็ มาดูกันนะครับ อีกประมาณ แปด วัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมคือรายงานช่วงประมาณวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ในเวลาประมาณตีสองนะครับ ตรงนี้ก็ อีกไม่กี่วันนะครับ จะมีการอัปเกรดเสร็จนะครับ การอัปเกรดเนี่ยก็จะอยู่วันที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับ ก็ เป็นเวลาไทยเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มกว่าๆนะครับ อ่ายังไงก็ต้องมาตามดูกันต่อไปนะครับ แต่ช่วงนี้เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งทำธุรกรรมนะครับ ในช่วงการอัปเกรดนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมี ความผิดพลาดในการทำธุรกรรมได้อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปข่าวอื่นต่อนะครับ ข่าวต่อไปนะครับ ก็จะนำเสนอตัว proposal ของ Luna Classic เนี่ยนะครับ ที่มีผู้ยื่นตัวข้อเสนอนั้นนั่นก็คือ หนึ่งสองศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ ในตัวรายละเอียดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการยกเลิกนะครับ ผู้ที่กระจายข่าวตัวนี้นั่นก็คือ Select Vote นะครับ ตรงนี้นะเขาก็ได้แจ้งว่ามันจะมีตัวข้อเสนอนะครับ ที่กำลัง ฝากเงินอยู่นะครับ เพื่อจะ ยื่น proposal ตัวนี้นะครับ ในการยกเลิก เค วาย ซี อ่าตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เชนเนี่ยมีความผันผวนหรือไม่นะครับ แล้วก็ผู้เสนอนะครับ นั่นก็คือ Moon Rabbit นะครับ ในข้อเสนอตัวนี้นะครับ ก็เต็มไปด้วยข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ในข้อเสนอเนี่ย จะทำลายตัวเครือข่ายนะครับของตัวเชน Terra นะครับ ตรงนี้ จะต้องพิจารณากันดูนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าในเรื่อง เค วาย ซี เนี่ยมันก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับสำหรับนักพัฒนาหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าถ้า มีการโจมตีหรือว่ามีผู้ไม่หวังดีกับเชนนะครับ มันจะทำให้เชนเสียหายได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ และอย่างหนึ่งนะครับ ในการ เค วาย ซี เนี่ยมันก็เหมือนการแสดงความจริงใจนะสำหรับนักพัฒนานะครับ ว่าเราเนี่ยเข้ามาแก้ไขแล้วก็เข้ามาพัฒนานะครับทำให้เชนดีขึ้นนะครับ ยังไงชุมชนเนี่ยเขาก็จะเห็นเองนะครับว่า ใครเนี่ยจะเข้ามาหวังผลประโยชน์ หรือว่าใครจะเข้ามาพัฒนาในตัว chain เนี่ยนะครับ แล้วอย่างหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของตัว Open Source นะครับ เพราะว่า ตัว Chain Terra Classic เนี่ยเป็นแบบ Open Source นะครับ ซึ่ง ใครก็จะเข้ามาดูได้ เข้ามาศึกษาในตัวโค้ดเนี่ยได้นะครับ ดังนั้นในการพัฒนาแบบ Open Source เนี่ยนะครับ มันก็เหมือนเป็นการกรองคน แล้วก็กรองพวกข้อมูลต่างๆ อีกทีนึงนะครับที่ ทำให้ข้อมูลเนี่ยมันถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีการ เค วาย ซี อย่างเงี้ยนะครับ จู่ๆใครจะเข้ามาแล้วก็ มาเขียนโค้ดนะครับ อาจจะมีสแปม หรือว่า อาจจะมีการโจมตีนะครับทำตัวโค้ดเนี่ยมีการโจมตีหลังบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นอันตรายต่อ chain นะครับ แล้วตัว Proposal เนี่ยนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆเนี่ย เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ ในส่วนตัว Proposal หนึ่งสองศูนย์เก้าหนึ่ง ข่าวต่อไปนะครับก็เป็นการโพสต์ TwitX นะครับสำหรับคุณ Diamond Hand One นะครับตรงนี้เขาก็ได้แชร์ข้อมูล ในเรื่องอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ก็คือ LUNC Zombie นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเผาหรือการ burn เนี่ยนะครับ แล้วก็ได้รับตัว NFT ออกมานะครับ แล้วนำ NFT นะครับมา stake นะครับให้ได้ reward หนึ่งใน Ecosystem ของฝั่งของ chain Terra Classic เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัว miata dot io นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ NFT นะครับที่เขาทำนะครับ ตัว Ecosystem ของ Chain Terra Classic เนี่ยครับ มันก็จะมีหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Garuda Universe นะครับ หรือว่า The อี เอฟ อาร์ จี Coin เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็น Terra Ethereum นะครับ ก็ เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ที่เป็นหนึ่งใน Ecosystem ของฝั่งใน Chain Terra Classic เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็มีการเติบโตทีเล็กทีน้อยนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังการอัปเกรดอีกทีนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงราคาหรือไม่ แล้วกลยุทธ์ของ LUNC ครั้งนี้นะครับ ก็จะใช้วิธีการที่จะนำตัวเหรียญเนี่ยนะครับ มาลดอุปทานโดยแปลงเป็น NFT นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับสำหรับ LUNC แล้วอาจจะมีการเปิดตัวนะครับในวันที่ สิบแปด มีนา ก็คืออีก อีกไม่กี่วันนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับที่ อาจจะมีการเปิดตัวนะครับในเรื่องของ NFT เนี่ยนะครับ ต่อไปนะก็เป็นข่าวสุดท้ายนะครับ ก็มาที่ Mintcash นะครับ ก็จะมีการ burn อ่า หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ในการ burn ครั้งนี้นะครับ ก็เขาก็จะมีเวลานะครับที่เกาหลี Japan นะครับ China สิงคโปร์ นิวยอร์ก ลอนดอนนะครับ ในตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการ เคารพนะครับต่อ Terra White Paper นะครับแล้วการ burn เนี่ยก็คือวันนี้นะครับซึ่งจำนวนการ burn ที่สามารถที่จะทำได้นะครับก็คือ ห้าสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสน USTC นะครับตรงนี้ก็เป็นโปรเจกต์ครั้งใหญ่นะครับที่ตัว Mintcash เนี่ย จะมีการ burn นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูที่ Mintcash กันนะครับว่า ในณขณะนี้นะครับ การ burn เนี่ยเป็นยังไงนะครับ และณวันที่ สิบเจ็ด มีนาเนี่ยนะครับ Mintcash เนี่ยก็มีการ burn ตัว USTC ไปอยู่ที่ สิบ ล้าน USTC แล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังวันที่ สิบเจ็ด เนี่ย ตัว Mintcash เนี่ยจะมีการ burn ขึ้นอีกหรือเปล่านะครับหรือว่ามีโปรเจกต์ที่มีการ burn เยอะๆได้หรือไม่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไหนๆมาดูอุปทานแล้วนะครับของตัว USTC เรามาดูอุปทานของ LUNC กันบ้างนะครับ ตอนนี้ LUNC นะครับ ตัวเลขของอุปทานเนี่ย ก็กำลังจะโดนตัดไปแล้วนะครับในตัวเลขแปดนะครับ อ่าก็เป็นการช่วยเหลือกันทั้งหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือว่าผู้ที่สนับสนุน LUNC นะครับก็มีการร่วมมือกันนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยนะครับอีกไม่นานก็เดี๋ยวเราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวราคาก็ได้นะครับของสำหรับตัว LUNC แล้วก็ USTC นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นตัว staking นะครับที่ตอนนี้ยังไม่มีใครมา staking เพิ่มนะครับก็อยู่ที่ สิบสี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วสำหรับข่าว LUNC แล้วก็ข่าวของ Chain Terra นะครับตอนนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับยังไงเพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปนะก็อาจจะเป็นการพูดคุยนะครับในเรื่อง Enterprise ดาว นะครับที่มีการสัมภาษณ์นะครับตรงนี้ผมก็ พยายามรีบทำนะครับแต่ข่าว LUNC เนี่ยมีค่อนข้างที่จะมากนะครับตอนนี้ผมก็ทำไม่ทันนะครับแต่เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆแล้วก็นักลงทุนควรศึกษาแล้วก็พิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบนะครับเพราะว่าโลกคริปโตนะครับมีความผันผวนที่สูงนะครับแล้วก็มีข่าวสารที่หลากหลายนะครับยังไงเพื่อนๆแล้วก็นักลงทุนนะครับควรระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเพื่อการศึกษาข้อมูลของข่าว LUNC แล้วก็ข่าว Chain Terra นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง หวังว่าข้อมูลนะครับจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับข้อมูลอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะครับตกหล่นไปบ้างยังไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ